ทานได้
โรงเรียนบ้านป่าซางนาเงิน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา เชียงรายเขต 3 ที่บริการ 5 หมู่บ้าน นั้นมีความหลากหลายในชาติพันธุ์ มีอาคามูเซอร์และมีชนกลุ่มน้อยบางส่วนซึ่งก็ถือว่าเป็นโรงเรียนที่ ได้รับโอกาสดีๆ จากของมูลนิธิแม่ฟ้าหลวง ต่าง จากโรงเรียนทั่วไป ในเรื่องของการให้โอกาส นักเรียน โดยจัดการศึกษาตั้งแต่อนุบาล 2 จนถึง มัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยการจัดการศึกษานั้น เราเน้นสอนให้เขาช่วยเหลือตัวเอง ได้ นะโดยกระบวนการ ต่างๆที่ทางมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงได้สนับสนุน โดยตั้งแต่เริ่มตั้งแต่อนุบาล เราจัดการเรียนการสอน แบบมอนเตสซอรี่ ซึ่ง เราก็ได้มีการปูพื้นฐาน ตั้งแต่ต้นในการเตรียมความพร้อม พร้อมทั้งอนุบาล 3 เราก็จะเน้นด้านภาษาไทยด้วย พอขึ้นชั้นช่วงชั้นที่ 1 ขึ้นมาตั้งแต่ป.1 ถึงป.3 เราก็จัด ความพร้อมในเรื่องของภาษา
การสอนของเราเป็นการเรียนการสอนแบบ Task Based Learning ค่ะ เป็นการเรียนการสอนแบบการเน้นภาษาไทยค่ะ โดยเด็กจะเป็น ภาษาไทยจะเป็นการใช้ภาษาที่สองค่ะ ภาษาไทยไม่ใช่ภาษาแม่นะคะ เขาใช้ภาษาชนเผ่าค่ะ เราก็จะมาเน้นให้เด็กพูดอ่านออกเขียนได้ค่ะ ให้เด็กใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ โดยการที่อยากให้เด็กใช้แบบสื่อสารกับคนข้างล่างได้ ไปใช้ชีวิตข้างล่างได้ ครั้งเด็กกลับบ้านไปนะคะ ไปอยู่กับผู้ปกครองนะคะ ไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่อยู่กับปู่ย่าตายายอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะพูดภาษาพื้นบ้านภาษาชนเผ่า พอกลับมาโรงเรียนก็พูดภาษากลางอย่างเงี้ยค่ะ บางครั้งเขา มีการบ้านผู้ปกครองก็สอนไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะคอยเน้นภาษาไทยให้เด็กพยายามให้อ่านหนังสือได้ พยายามให้เด็กทำกิจกรรมหลาย ๆ รูปแบบอะค่ะ มีเล่นเกม มีร้องเพลง มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลาย ๆ อย่างให้เด็กได้หัดได้จำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องของภาษาเป็นต้นทุนที่เด็กหลากหลายชาติพันธุ์มาก็ถือว่า เรื่องภาษาเนี่ยเป็นเรื่องที่ โรงเรียน และมูลนิธิได้ให้ความสำคัญสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง นะป.1 ถึงป.3 เราก็จะเน้นการสร้างเสริมทักษะด้านภาษาไทย เริ่มต้น แล้วก็มีกระบวนการที่มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงให้สนับสนุนมา อย่างต่อเนื่องเช่นกัน พอ มีการพัฒนาการตั้งแต่ป .4 ถึงป .6 เราก็จะมีการบูรณาการ Task Based Learning ซึ่งขณะนี้เราก็มาบูรณาการเป็นลักษณะของ PBL เพื่อให้เด็กนั้นได้มีโอกาส สืบค้นได้มีกระบวนการที่ ทันต่อเหตุการณ์ในโลกปัจจุบัน ก็ถึงระดับม.ต้น เราก็มีการ เน้นในเรื่องของการส่งเสริมทักษะอาชีพ
การเรียนแบบ PBL นะคะ เราก็จะเน้นการทำงานเป็นกระบวนการกลุ่มค่ะ แล้วก็ได้ลงมือทำจริงค่ะ ล่าสุดพวกหนูก็ได้เรียนเรื่องการนำเสนอเรื่องราวในท้องถิ่นไปค่ะ พวกหนูก็เลือกเป็นชนเผ่าอาขาค่ะ แล้วก็ได้ไปศึกษาข้อมูลว่าคนอาขาเป็นยังไงบ้าง ใช้ชีวิตประจำวันยังไง แล้วก็ลงมือถ่ายคลิปแล้วก็ตัดต่อคลิปเองค่ะ
การเรียน PBL ของพวกผมเป็น หัวข้อที่เป็นรายอาชีพในอาชีพหลากหลายครับ พวกเราก็จะ ถามตัวเองว่าเราชอบวิชาอะไรครับ เราชอบอาชีพอะไร แล้วเราก็จะ นำอาชีพนั้นครับไปวิเคราะห์ว่า เราจะทำอะไรบ้าง แล้วก็เรามีวิธีการยังไงให้ อาชีพที่เราใฝ่ฝันนั้นเป็นจริงครับ
ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่โรงเรียนบ้านป่าซางนาเงินได้รับโอกาสจากมูลนิธิ ได้รับโอกาสจากเครือข่ายสนับสนุนต่างๆ ในเรื่องของการสนับสนุนให้เด็ก ของเรานั้น ได้มีทักษะเบื้องต้นในการประกอบอาชีพ โดยมีการสร้างทางเลือกที่หลากหลาย ให้กับ นักเรียนเพื่อจะเป็นต้นทุน ในการที่จะ ทำประกอบอาชีพต่อไป